Good morning
บาย ไม่ Good morning
<laughs>
นั่ง
มา
นั่งไม่ใช่จ้ะนั่งอยู่ข้างหน้า
อืมเอากลางกล่องก่อน
ไม่ได้ไม่ต้องมีแต่ทายาบอ
ใส่น้ำอย่าบ้าน้ำ
แม่แต่งงาน ไม่ดีเด่น
ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีตอนเช้ามาพบพ่อกับช่องมิ้นอินดี้
มินอินดี้ แม่มันหัวมีชื่อเฮาบ่
บ่
แม่สื่อแท้เฮาแอมมารี
เป็นภาษา
แอมมารี
เป็นภาษา
แอมมารี
สบายดีมื้อนี้ทิพย์น้อยตื่น ตื่นแต่เช้าเนี่ยพี่น้อย <laughs> ตื่นแต่เจ็ดโมงปลายเดี๋ยวนี้เจ็ดโมงสามสิบสี่ ประมาณแปดโมงมินจังสิไปส่งห้าก็หนึ่งเข่าพี่น้อง ห้าอุ่นเข่าให้ลูกนี่น่ะ นี่นะอุ่นเข่านี่ อุ่นเข่าแล้วแล้วก็สิปั้นปั้นใส่ถุงให้ลูกไปกินอยู่โรงเรียนไปซื้อของกินเอาไปซื้อสินแหงไปซื้อยอไปซื้อเปียงอัวนะ นางเอ้ย กาแฟข่อยฮ้อนนี่นี่จะระวังเด้อแขนจะเด้อ
ยัง
ทักทายสบายดีเด้อสามคนเด้อมาพบพ่อกับซอกมินอินดี้
อินอินเด้
<laughs> ถูกยาแล้วถูกยาแล้ว
แม่มีสองคนแม่น้อยไปเวียกแล้ว
สบายดีไหม มันยังมีสองคน
สบายดี
แม่จะมีจักคน
หนึ่ง
<laughs> มีจักคน
หนึ่ง
หนึ่งคน
แล้วก็ไม่เท่าสอง
อืม เอาไม่เถาเฉา
แล้วก็เป่าน้อย
เออเออเจ็บขา
พี่น้องเฮามีไผพ่อแม่
เออเออเจ็บขาลูก
แม่พี่น้องเฮามีไผ
นั่งตั้งไว้ โอ้ยมีลายแล้วเนาะปลามุนปลาวันเท้าเงินเบาหลาเบาน้อยเบาเต้ อืม
แม่บอกได้เราชื่อแท้ไปได้
แถวนี้ พี่น้องทั้งพ่อเจ้าก็มีลาย
ไม่ก็ขนม
ลุงเจ้าป้าเจ้า เอื้อยอ้ายเจ้า ปู่ย่าเจ้า
เขาไม่ข้าวเหนียวไอ้มันเอ้ยมี่
อืม เออ
แต่ก็ลุงป้า
โดย
แม่ข้าวเหนียวให้ยังเป็นพี่น้องเฮาอยู่บ่
อืม พี่น้องเจ้าหั่นแหละลูกพี่น้องเจ้าได้ข้าวเหนียวได้อ้ายเจ้าได้ อ้ายได้ลูก อืม เอ้ยมันเอ้ยมีก็อ้ายเจ้าแหละ
พ่อเฮา
พ่อเจ้าก็เป็นพ่อเจ้าได้บ่แม่นพี่น้องเจ้าได้พ่อเจ้า
ไอ้หยาแกเอาเป็น
แม่ย่าเป็นย่าเจ้า เป็นแม่ของพ่อเจ้า ยังบ่ได้ไปโรงเรียนพี่น้องถ้าข้าวสุกก่อนอุ่นข้าวเย็นแล้วก็จังสิปั้นใส่ถุงให้ลูก ลูกอยากได้กับข้าวอยากได้กล่องข้าวก็ยังบ่ได้ซื้อให้ลูก คือเบิ่งแหละกินมื้อละสี่ห้าสิบพี่น้องเอ้ยขนมเนาะ ซื้อนมซื้อขนมซื้อแนวกิน คือคือเช้าๆไปเนี่ยบ่ได้เฮ็ดให้กินเดะเพราะมันบ่ทันนึ่งข้าวก็ยังบ่ทันแหละไปซื้ออั่วไปซื้อซี้นแห้งเอา สิบพัน ห้าพันก็พอกินแหละเด็กน้อย
อืมแม่แม่อยากได้กับข้าว
อยากได้กับข้าวลูกข้อยน่ะเออแม่ก็ยังบ่ได้ซื้อให้บ่ได้แพงพอพิลึกดอกกับข้าวก็อยากได้ก็เจ้าเมือสวรรค์เจ้าให้พ่อเจ้าซื้อให้เด้อ
เออ
ยินบ่แม่เว้าระวังเด้นี่มันร้อนเด้นี่แขนมา
มา
ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อพากันเฮ็ดหยังอยู่
ทักทายสบายดี
เจ้าเจ้าซื้อหยังซื้อแท้เจ้าของโรงเรียน
เอมาลี
อ่าหยุดหยุดหยุด stop ข้อยสิสัมภาษณ์เจ้าเด้อข้อยสิสัมภาษณ์เด้อเจ้าอยู่โรงเรียนปใด
อืมอนุบาลสาม
ชื่อเขาโรงเรียนเจ้าแนวใด
ของเรียนลำเพิ่ม
ชื่อเจ้านี่ชื่อเจ้าอยู่โรงเรียนน่ะชื่ออะไรถือแท้น่ะ
ชื่อเอมาลี
โนทิพสอน
จีบยายฉัน
อ้าวนายครูเอิ้นจั่งใดได้แต่เทื่อน่ะ
เอมาลี
อืมน้ำทิพย์เจ้าจักปีแหละจักปีแหละสัมภาษณ์ก่อน
เอาปี
อ้าวเมื่อกี้นี่เต็มจักปี
โอ้โห
เอาห้าปีได้กี่นี่ฮะหกปีเข้าหกปีแล้วนี่
ฮ่า เราจะได้ขึ้นปหนึ่งได้
<laughs> ปหนึ่งอนุบาลยังเขียนบ่เป็นข้อยยังบ่ได้อาบน้ำซุมเจ้าเอ้ยมีแต่ลูกก็มีแต่ช่วยหน้าสิไปส่งลูกก่อนกลับมาแล้วจั่งสิอาบน้ำเบิ่งเนี่ยแขนกับแขนกับหน้าพี่น้องให้เบิ่งแขนกับหน้าแขนขาวกว่าหน้าอยู่ได้นี่เจ้าเด้สองแม่ลูกเฮาคนละคนละสีแขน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 คนละสี
นี่ค่ะค่ะ
ออกมาแต่ออกมาแต่ห้องผ่าตัดน่ะขาวจนพูนอยู่ซุมเจ้าขาวจนพูนนางถั่วงอกดอกเตอร์ถามดอกเตอร์เอิ้นบัดผ่านไปผ่านไปสองผ่านไปอันน่ะหกเดือนใกล้สิฮอดปีหนึ่งนั่นแหละเขาแหละเขา
แม่มึงดิ
อย่ามัน
อิวแม่ไปโรงเรีย
ถ้าเข่าก็ลูกถ้าเข่าซุกก่อนแป๊บนึงอย่าอมในนั้นค่ะคือเห็นอันนั้น
น เออโอ
มันสกปรกได้นี่มันเข้าปากได้เจียนี่มันลอกนี่เจียนี่มันลอกมันนี่มันติดปากจะได้นี่จะอื้อลงท้องได้นี่
้ แกะ
อ่ะอย่าบอกก่อนแม่ช่วยเข่าก่อนตอนนั้นแม่แก้ให้ไม่ยังวะไม่ยังเออหมดเนาะอยู่ในน้ำอันนี้อย่าบอกนะ
แกะ อยากเบิ่งตู้แชท
อย่าบอกก่อนไปสิช่วยเข่ากับพี่น้อง
บายเด
เขาเย็นดอกโมเมนต์ออกลูกอย่าบัง
พริกนะคะทุกคน
อย่าบังกล้องอย่าออกลูก
บ้านงานตรงนี้เราตรงนั้น
อ่า
ตอนใจอยู่ตอน
แล้วก็บอก เอฟ ซี ได้ไหมม่วนบอกไปโรงเรียนน่ะ
ม่วน
ม่วนบอกก็เอาดีๆเลยจะไปโรงเรียนจะเห็นยังแน่
ม่ว น จะนั่งตีลิ้นลิ้นเครื่องลิ้น
เรียนเขียนเลยเฮ็ดหยัง
แต่เขาห้องเรียนนะเขาห้องเรียน
เจ้าเขียนเป็นระบอกกอไก่ขอไข่จ้ะนะ
ไปไปแล้ว
ฮะ
เรียนไปแล้ว
เขียนเป็นแล้วบ่ได้ครูถามแล้วเจ้าก็เฮ็ดบ่เป็นเด้ฮะ เฮ็ดอันนั้นลูกบ่เฮ็ดสวยดีๆ
ทุกคนจ้ามาดู แม่ แม่ให้น้องเห็ดคำแรก
จิกลงจิกลง เอาบ่วงจิกลง เอาไม่อันนั้น ไม่สวยเขาจิกลงเออ นี่เคลียร์ออกเคลียร์ออกกวกๆให้มันเศร้าฮอดนี่ให้อายมันออกนี่เคลียร์ออก เออเคลียร์ <laughs> เคลียร์ลูกคอยเคลียร์เด้อทักทายสบายดีเด้อเจ้าเด้อให้ทิพย์น้อยสวยเขาก่อน บังลูกบ่ อุ่นข้าวเย็นบ่ได้มาเขา
ไม่อยากเบิ่งตัวสัตว์
อ๋อมันยังไลฟ์สดอยู่
แต่ไม่ต้องเล่นสักที
สิใส่ถุงยางปั้นให้ทิพย์น้อย กินบ่หมดก็ใส่ถุงเด้อลูกเด้อเมียนเด้อ
เออ
ปัดหนึ่งที่จะใส่ถุงไปให้ทิพย์น้อยไปโรงเรียน ไปซื้ออั่วเอาคอยนะ ตอนเช้านะผู้อยู่สวรรค์คือกันบ่ได้ค่อยซื้อบ่ได้ค่อยเฮ็ดแล้วก็เช้าพี่น้องเอ้ย มันเฮ็ดบ่ทัน
เอาอันไอด
ลูกก็เดี๋ยวนี้นอนอ่ะๆความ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 
ู
เดี๋ยวนี้ลูกก็นอนสิบโมงคิดเบิ่งเดี๋ยวนี้ห้าปีจะเข้าหกปีเนี่ยนอนสิบโมง อืม
ที่คาโล
คือว่าพัฒนาไปเรื่อยๆแท้นอนนะเปลี่ยนโมงไปเรื่อยๆเลย แต่กี้หาแปดเก้าโมงเดี๋ยวนี้สิบโมงปลายทิพย์น้อยเฮียนนะให้ดิข้าวทิพย์น้อยได้ทงหนึ่ง อีกทงหนึ่งไม่นี่แหละก็สิไปใส่ทงให้ลูกไปใส่ทงให้ลูกแล้วก็ไปซื้อแนวกินอยู่โรงเรียน
ไปกัน
จังหน่อยก็ลูกมีกินกาแฟก่อนหากเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงยังทันอยู่ โรงเรียนเข้าแปดโมงสิบห้าพวก ที่เก่าเจ้าเดิมพี่น้องเอ้ย โอ้ยเมื่อคืนนี่
แม่ มีเงินสองพันเพิ่ม
เมื่อคืนนี่ลูกหายสมเจ้าอืม เมื่อคืนเนี่ยลูกหายแม่ถามว่าเจ้าคิดอะไรลูกบอกแม่ดูเออลูกว่าบ่ได้คิดหยังเวลาโดนๆไป โดนๆไปบอกแม่แม่ข้อยบ่อยากให้เจ้าไปไสข้อยบ่อยากให้เจ้าไปไกลข้อยอืมข้อยอยากให้เจ้าอยู่นำข้อยอืมลูกหายน้ำตาแม่ก็ซึมเจ้าแม่ก็ซึมพ่อแม่ อืมลูกว่าข้อยบ่อยากให้เจ้าไปทั่วที่บ่อยากให้ไปไสให้อยู่นำข้อยว่าเอาลูกแม่อยู่อยู่ได้แต่เราบ่มีเงินใช้บ่มีเงินซื้ออยู่ซื้อกินเราสิเฮ็ดแนวใดเราอยู่บ่ได้ได
แม่ มีเงินสองพัน
เราต้องไปหา เราต้องไปหาได้เราจึงได้ลูกนี่แหละอืมแม่ก็หาใกล้ๆอยู่เด้หาหาเฮ็ดเวียกอยู่เซเว่นนี่เด้ว่าลูกเว้าฮะ เออก็แม่นความลูกเนาะซุมเจ้าเนาะเฮ็ดเวียกใกล้ๆบ้านนี่
ไปสมัคร มักสมัครใกล้เซเว่นนี่เด้
อืมอายุก็เนาะสามสิบห้าสามสิบหกเลยเขาเพิ่นห้ามมีแต่สามสิบห้า
อีแม่ตุ๊กตา แม่ตุ๊กตามันตุ๊กตามันเหี่ยก่อน
เจ้าก็จับออกแล้วลูก หาบก็บ่เป็นเขาสิหาบคนง่ายๆ หาบหาบคนเฮ็ดเวียกกะ บางแน่นี่แม่ข้อยลืมผัก ไปตลาดเพิ่นลืมผักซุมเจ้าผักเก็บเมื่อวานนี่ผักนางเลิศผักอนาสะพู ลืม ลูกก็หายแล้วลูกก็ข้อยบ่อยากให้เจ้าไปไสข้อยอยากให้เจ้าอยู่นำข้อยเอาแม่อยู่แม่ต้องไปหาเงินเด้ลูกเพื่อเจ้าเรียนจบบ่แม่นง่ายเด้ลูกเออส่ำอยู่เมาะๆแมะๆอันนี้มันก็อยู่ได้แต่ว่าเราบ่มีเงินหั้นเดะซะเราสิเฮ็ดแนวใดไปโรงร่ำโรงเรียนต้องใช้เงินเด้ลูกว่ะอืมลูกก็หายลูกก็อืมบ่มีไผให้เราได้บัดนี้แม่เฒ่าก็บ่มีเอื้อยอ้ายน้องก็บ่ได้มีเบิ่งลูกเบิ่งเอื้อยอ้ายน้องก็บ่ได้มีเนาะไผสิยื่นให้เรา
แม่ถ้าเราเพื่อนเลย
บ่มีไผให้เราเด้อลูกเอ้ยคันเราบ่หาว่ะบอกลูกอืม
ต้องบอกให้แม่ไปไกลใส
บ่ให้ข้อยไปเจ้าก็ต้องฟังความข้อยขนมนี่ก็บ่ต้องกินหลายนมก็กินมื้อละสองกล่องก็พออา
ให้แม่ไป
บ่ให้ไปสิเอาเงินในไสส่งเจ้าเรียนจบม.ปลายเออนับมื้อนับใช้เงินใช้แม่เอาในไสพ่อเจ้าก็บ่ได้ให้ข้อยให้แต่ค่าโรงเรียนก็บ่จบซ้ำ
แม่จะมาอยู่เซเว่นก็ได
อืมแม่สิไปถาม้เวียกแถวตลาดละเฮาน่ะเฮาน่ะบ่ไหวเนาะเจ้าน่ะลูกที่มันยังน้อยเนาะยังบ่รู้หยังพ่อก็บ่มีมีแต่แม่กับแม่เฒ่าแม่ผัดสิไปแล้วผัดแม่เฒ่าก็จักสิเลี้ยงบ่ไหวแม่เฒ่าก็เฒ่าแหละบางมื้อก็เป็นวินบางมื้อก็บ่สบายสิเอาหลานแทะแพ้บ่อดเอาลูกอดเอาอดเอาตั้งใจเรียนเก่งๆเด้อเจ้าจั่ง
ให้แม่ไปไกล
เอ้า นี่ๆฟังแม่เว้าเจ้าตั้งใจเรียนเก่งๆแล้วเจ้าจะได้ทุนได้ทุนเรียนจากโรงเรียนเรียนฟรีเจ้ารู้บ่อืมเบิ่งเล็บนี่เบิ่งเล็บนี่โอ้ยยังบ่ได้ตัดเล็บให้ลูกซ้ำเจ้าทักทายสบายดีเด้อหกคนเด้อฝากกดไลค์ให้มีนี่เด้อซุมเจ้าเด้อ
แม่ผมไม่ยุ่งอะ
ยุ่งก็อย่ามันแหละ
วีผม
อ้าว <laughs> ผมตัวยุ่งเนาะผมเพิ่นเป็นลอนยุ่งคือแม่แต่น้อยๆพู้เอาเอาอย่าหวีลงแม่
แม่วีให้แน่
อ่ามาๆสิหวีผมให้ทิพย์น้อยก่อนซุมเจ้าโทรศัพท์ก็ขากล้องก็บ่เห็นจักไปลืมใส่ขากล้องก็
แม่จังหวะมันก็แตกแหละ
ขากล้องก็บ่เห็นจักข่อยไปลืมใส่ซุมเจ้าเอ้ย
เยอะอยากแก้
เอาสิมัดใหม่ลูกมาซองจุกงามๆมาไว้เกี่ยวมาได้แปดโมงยามแล้วได้นี่
เปิดแป๊บ
มาไว้กีตาร์ค่ะสวยหน้าจักแนวใดข่อยบอกเจ้าห่าแกะออกกีตาร์น่ะสวยหน้านะสวยนั่งลงสิมัดให้ใหม่นี่
บ่มาอะไรนักสุด
ทักทายสบายดีเด้อหกคนเด้อพากันเฮ็ดหยังอยู่นี่แหละชุเจ้าเอ้ย
สบายดี
พาเด็กน้อยไปโรงเรียนยังยากจักหวีผมจักเฮ็ดกินจักเฮ็ดมามามามึงในกีตาร์นี่นางเอ้ยแม่บอกนะสวยหน้านะเออสวยก็ย้านแต่น้ำหมด
นะ
เอามีสไลด์สดอีกสามนาทีเด้อสุมเจ้าเด้ออีกสามนาทีมามาแม่เลี้ยงเดี่ยวเดี่ยวอีหลีนะเจ้าเดี่ยวอีหลีอีหลอเลี้ยงผู้เดียวผู้ที่เอาซอยก็คือแม่แม่ข่อยหั่นแหละแม่ข่อยบอกว่าแม่ข่อยสิเอาให้ไปโลดไปหาเงินนั่นแต่ข่อยยังบ่มีหวังไปอืมยังบ่มีหวังไปสุมเจ้าเอ้ยแค่มีข่อยก็สิไปสิไปให้ลูกอยู่นำแม่เฒ่าอย่ามันอดเอาให้ได้ซะนับมื้อมันต้องมันต้องใช้เงินจักค่าน้ำมันรถจักค่ากินค่าอยู่คือว่าหั้นแหละผ่านมากะผ่านมากะผ่านมาผัดมีเงินเนาะเฮ็ดเวียกนางเอ้ยไปไปไปเอาแม่กระเป๋าเห็นบ่กระเป๋ากระแจรถแม่ดิสิไปส่งลูกอยู่โรงเรียนก่อนเด้อสุมเจ้าเด้อขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ช่องมิ้นอินดี้นะพี่น้องกินกาแฟก็ยังบ่แล้วลูกอะกินกาแฟก่อนติกินกาแฟก่อนลูก
เมื่อ
มานี่แม่สิถามมานี่
เมื่อ
มาไหมมาถามให้ลุงมงคลนี่มานี่แม่สิถามนี่มานี่ถามแม่สิถามให้แม่อยู่กับให้แม่ไปหาเงินเอาตัวใด
ให้แม่อยู่
ให้แม่อยู่อ้าวแม่อยู่ผัดบ่มีเงินได้สิเฮ็ดแนวใด
ฉันสมัครอยู่เซเว่น
ฮะไปหา
สมัครอยู่เซเว่น
ไปหาสมัครเวียกอยู่เซเว่นลูกบอก <laughs> อืม
สมัครอยู่เซเว่น
เออเออแม่สิไปสมัครอยู่ลูกแม่สิไปสมัครอยู่
อย่าไปไกลเด้
เว้าดีๆเว้าดีๆลุงบ่ได้ยิน
อย่าไปไกล
บ่ให้ข้อยไปไกลไปไกลก็ได้เงินหลายจะบ่เอาบ่
บ่
อ้าวข้อยก็มีเงินให้เจ้าเข้าโรงเรียนซื้ออยู่ซื้อกินเจ้าอยากได้หยังเจ้าก็ได้
เราอยากได้อันน่ะ
อืม
อยากได้ iPad
อยากได้ iPad เอาไปหยัง
iPad
iPad บ่ได้มีประโยชน์หยัง
เอาไปหลิน
อืมเอาไปเล่น
โทรศัพท์พ่อเก่าแล้ว
โทรศัพท์ลูกก็จอแตกหมุนมาแล้วโทรศัพท์เก่าข้อยนี่แหละเอาให้ลูกอดเอาอดเอาอดเอา
บ่บ่ บ่อีปีโป้โดนเหยียบปีโป้เอ๊ะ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 
เบิ่งเล็บแหน่
เอ๊ะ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 แม่อีปีโป้แล้วเอ๊ะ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 
อืมเอ้ยมันมายังมันเปื้อนนะเจ้าบ่อยากได้บ่เงิน
เอาแม่มาเรียกห้องกระเจ็ด
ฮะ เจ้าบ่อยากได้บ่เงินเบิ่งขี้ตานะ
บ่อยากได้
อ่าบ่อยากได้ยังบ่มีเงินก็บ่ได้ซื้อบ่มีแนวซื้อกินนะ
แม่ไปโรงเรียน
บ่มีไผให้เจ้าฟรีได้
ไป
อืมรู้จักหมดเด้รู้จักเบิดอืมบอกแม่นะข้อยบ่อยากได้ข้อยบ่อยากได้แม่ใหม่อืมพ่อเพิ่นน่ะมีเมียใหม่แล้วซุเจ้าข้อยมีแม่สองคนได้เพิ่นว่าอืมอันทิมน้อยเว้าข้อยบ่อยากได้แม่ใหม่ข้อยอยากได้แม่เก่าข้อยบ่อยากได้พ่อใหม่ข้อยอยากได้พ่อเก่าสร้างเว้าได้อืมเราผู้เป็นแม่นี่เราก็ท้อได้เราก็คิดคิดอีต้นลูกหั้นนะต้นลูกแบบ ใครแต่ว่าข้อยใครแต่ว่าข้อยสอนลูกข้อยให้เข้มแข็งแต่น้อยๆเด้อซุมเจ้า อืม
เอ๊ะ
ใครแต่ว่าข้อยอดจนลูกข้อยได้สี่ปี
พี่บอกเอ๊ะ
เออจนสิได้สี่ปีห้าปีข้อยจึงได้ปะ
แม่คะ
จั่งข้อยบ่อดน่ะข้อยปะแต่น้อยพู้น อืมกำลังเป็นตาซังกำลังเว้า
ก็มีก็
ทิพย์น้อยสิเป็นคนเว้าเป็นเด้พี่น้องเว้าเป็นตั้งแต่สามสี่ปีพู้นเว้าเป็นเว้าเป็นถ้อยเป็นคำเลย
แม่มีคนติดตามหลายอ่ะ
อืม อ้าวก็บอกได้ไหมบอก เอฟ ซี ได้ไหมติดตามช่องแม่ข้อยแหน่เด้อ
ติดตามจากแม่เนี่ยเด้อ
เออ <chuckles>
แม่อยากเอาใส่หู
เด้อย่าเฮ็ดเด้นี่นี่เอาปิด มันแจ้งขึ้น เปิดอันนี้ลูกเอ้ยอืม เจ้าก็มาเฮ็ดอันน่ะเฮ็ดคลิปกับแม่หลายๆอืมเฮ็ดคลิปกับแม่ด้นๆแหละขี้ดื้อเจ้ากินขนมนี่หลายหลายโดยเฉพาะขนม อืม
แม่จะไม่ต้องไปไหนนี้
เราผู้เป็นแม่ก็บ่อยากให้กินหลายแต่ผัดเฮ็ดได้ซะเนาะเด็กน้อย อืม แต่ใครแน่เราบ่ได้กินเย็นหลาย กับอีกอย่างทิพย์น้อยเราเป็นคนแข็งแรงซุมเจ้า
เด้อ
มีแต่มีแต่แค่ว่าเจ็บก็คือหัวแตกเลือดออกเลยทิพย์น้อยโหดเด้อแต่น้อยๆนี่ดังวืกอืมดังวืกแล้วก็หัววืกหน้าผากวืกหัวแตก อืมไหลขึ้นมาเลยไหลขึ้นมาเลย
แม่ เอาเดี๋ยวนะ
แต่ว่าเจ็บแบบอ่อนๆแอดๆเป็นของเป็นไข้นี่บ่เด้อทิพย์น้อยเด้อเก่งใครอยู่ใครอยู่ลูกแข็ง
แม่เก็บหมากอะไรกินแน่
ใครว่าลูกแข็งแรงสิเจ้าเอ้ยอืมแม่เรา
แม่เก็บหมากอะไรกินแน่เก็บหมากสีดำให้กินแน่มันป่องไหม
<chuckles> มาหยังเกาะหมากมอนซุมเจ้าหมากมอนมันเป็นใหม่หมากมอนตัวข้อยเคยถ่ายน่ะมันเป็นใหม่นี่
หมาก แม่พาไปเก็บหมากมัน
อ้าวแม่เว้ากับอันน่ะลุงอยู่นี่เด้นี่
จังหน่อยจังมาเล่า
<chuckles> จักหน่อยจั่งมาเว้าเจ้าหั้นแหละลูกหาแม่ๆนะลูกอืมช่วงแรกๆค่ะช่วงสอง สองสามปีน่ะเนาะสามปีทิพย์น้อยเลาข้อยสังเกตเบิ่งลูกข้อยเลามันเลารู้สึกเด้อรู้สึกว่าเออแม่กับพ่อนี่มีปัญหากัน แล้วแม่ก็บอกว่าเออแม่กับพ่อเจ้าบ่ได้อยู่นำกันแล้วลูกแต่เลาก็ยังเป็นพ่อเจ้าคือเก่าข้อยก็ยังเป็นแม่เจ้าคือเก่าข้อยก็รักเจ้าคือเก่าว่าอืมเลาก็บ่ถามนะข้อยสังเกตเบิ่งบ่ถามเลยเรื่องพ่อปกติสิถามให้พ่อข้อยเดะโทรหาพ่อข้อยบ่เดะอืมเลาก็บ่ถามบ่เว้าเลยอืมเก่งเด้อเก่งๆบ่เอ่ยเลยบ่เอ่ยปากเลย อย่าค้อลักไล่ทักทายสบายดียี่สิบสองคนเด้อสบายดีนะลูกสบายดีโอ้ทิมน้อยเคาะเลยทิมน้อยสิไปเก็บหมากมอนป่ะป่ะ
เก็บหมากมัน
เด้พี่น้องต้นหมากมอนในต้นนี่แหละนี่แค่เฮือนนี่มันเป็นอีกแหละแต่ว่าลูกน้อยๆสุดนี่ฮะ
แม่อะ
เอาอย่างไร
เอาต่อย
เอาเจ้าจับโทรศัพท์ให้ข่อยนี่ข่อยสิสิเก็บให้เจ้าจับนี่นี่จับดีๆเออ
สบายดีพี่น้อง
เออ เออหมากมอนมันเป็นใหม่สุดเจ้าเอ้ยหน่วยน้อยๆได้เอามามาจะอันนี้นะก็หมากมอนให้ทิมน้อยก่อนเด้ออ้าวคู่อีนางแม่สิเก็บให้หน่อยจะเผาอ้าวมันสุกแล้วมันคู่โทรศัพท์โทรศัพท์เจ้าก็จะให้โทรศัพท์ข่อยเงียงที่ข่อยสิเก็บให้ข่อยอยู่ เก็บเราไปล้างแล้วลูกเด้อ ขี้ไล่คุณเจ้าเป็นสูตรนี่มันขี้ไล่มันคือเป็นสูตรก่อนมีแต่หมากใหญ่ๆนะนางเนาะ แม่หมากไม้ประจำบ้านนะลูกเนาะ
บ่ต้องเสียเงินพร้อม
เออไม่ต้องเสียเงินพ่อมลูกข่อยว่าโอ้ยเก่งหลาย ไม่ต้องเสียเงินว่ะ บ่เสียแนวหนึ่งก็เสียแนวหนึ่งลูก
เอาไปขายวะ
ขนมขนมจะได้
แม่เอายังเอาเอาเอาหลายๆ
โอ้ยมันบ่ละลายมันหมดแล้วแม่สิล้างให้ก่อน ใส่ละเบิ้งนี่ได้หน่อยหนึ่งนะปินมากล่องนะได้หน่อยหนึ่งคุณเจ้า สูงๆเนี่ยนาง ล่างก่อนเด้อ อ้ามีแต่ขี้ฝุ่นนางเอ้ยกินอะไรนี่ฮะ มันจะบ่เปื้อนเสือจะเมิดบ่ละนี่
บอ
กินยังระวังเด้อเปื้อนปากเปื้อนยังอย่าให้มันเปื้อนเสือได้ลูก มันล้างบ่ออกได้ปะ มามาโทรศัพท์นี่
ไปกินกัน
ตาลายบ่สุมเจ้านี่แต่น้อยหนึ่ง
เออเออกิน
เจ้าคอยเห็ดเด้อนี่เอ้าจับกินนี่ กินกินล้างแล้วซองน้ำแล้วไปเอาหมักมอนสุมเจ้าหมักมอนมันเป็นใหม่อะนะ มันเป็นใหม่แล้วหน่วยน้อยๆหนึ่งตะกี้หน่วยใหญ่ๆได้ต้นนั้นค่ะ ช่วงยามฝนนั่นหน่วยใหญ่ คอยกินได้ให้มันถึกเสือเด้อ
เปรี้ยว
เปรี้ยวบ่นาง เปรี้ยวบ่ลูก ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อกำลังจะไปส่งทิมน้อยที่โรงเรียนยังบ่ทันไปกินกาแฟก่อน งานเปื้อนเสือเด้อ
นี่ทุกคนมากินกัน
นี่นี่ใช้ใช้ใช้กินโซ่หมักมอนสุดาหมักมอนต้นขางเฮือนนี่แหละมันเป็นใหม่ หน่วยน้อยๆหนึ่งตะกี้หน่วยใหญ่ได้เดี๋ยวนี้ค่ะหน่วยน้อย
แม่เบิ่งสินะ
เบิ่งไงต้นมันนี่นี่ต้นมันนี่ ปลาปลากินแล้วล้างมือแล้วไปโรงเรียน มินสิปิดไลฟ์สดก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมินน่ะสิไปส่งทิพน้อยที่โรงเรียนก่อนเดี๋ยวเรามาลมกันใหม่ โอเคเนาะ บ๊ายบายขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามเด้อ
แม่
ไปเอาธงลูกเอาธงไป